เฮ้ยลูกเลี้ยงพ่อจะซื้อไอโฟนสิบหก Pro Max ให้กูอ่ะ
อ้าวทำไมพ่อต้องซื้อให้แต่พี่อ่ะทำไมพ่อไม่ซื้อให้ผมบ้างอ่ะ
แล้วทำไมเขาต้องซื้อให้มึงอ่ะกูอะลูกพ่อแท้ๆมึงก็เด็กเก็บขยะที่พ่อเก็บมาเลี้ยง
อ้าวทำไมพี่พูดอย่างเงี้ย
ไอพี่มึงไม่ทราบ ถ้ากูมีน้องอย่างมึงนะกูไม่มีดีกว่า
ลูกลงมาลูกพ่อจะพาไปซื้อ iPhone สิบหก Pro Max ลูกลงมาลงมา
พ่อพ่อจะซื้อไอโฟนสิบหก Pro Max ให้ใครพ่อพ่อจะซื้อให้ผมหรือซื้อให้ลูกเลี้ยงอ่ะ
พ่อซื้อให้ผมไหมพ่อซื้อให้ผมไหม
แล้วทำไมกูต้องซื้อให้มึงไอ้ลูกเลี้ยง เป็นแค่ลูกเลี้ยงหัดสะเอะอยากได้โทรศัพท์นะมึงนะ
คุณลูกค้าสนใจเป็นโทรศัพท์เครื่องไหนดีครับ
เนี่ยพ่อพ่อผมอยากได้ไอโฟนสิบหก Pro Max กับพ่อ
พ่อผมก็อยากได้